ไม่ได้ขี้เลยอะสิ ผมจะบอกให้เวลาอยู่ในโลกอะไปไกลอะ
ตัวใหญ่มากเลย แพ็คใส่ของครับ โอ้ไซส์อย่างนี้โลเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้โลละ800ครับ
โลละ800โอ้ปูม้าครับ ดูมือฮะตัวเบ้อเร่อเลย ปูม้าอย่างนี้เท่าไหร่พี่ โลละใช่ไหม โลละ500นะครับตัวใหญ่ โอ้โหไซส์ ดูมือฮะไซส์ใหญ่จริงฮะ โอ้อย่างนี้โลเท่าไหร่พี่กุ้ง
600
โลละ600อ๋อครับผมอย่างใหญ่ๆอย่างเงี้ยพี่
พันกว่า
พันกว่านะฮะ อย่างนี้กี่ตัวโลครับ3ตัวโลนะฮะพันเท่าไหร่นะฮะ 1,200โอ้ครับผม นี่ฮะ3ตัวโลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่นี่นะฮะนี่ทางลงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินกำแพงเพชรตอนนี้เราจะเดินข้ามไปฝั่งตลาดอตกนะฮะ ถนนรถเยอะนะครับเดี๋ยวผมลองพาทุกคนนี่ลงไปตรงนี้นะฮะ ลงบันไดเลื่อน ทางลงประมาณนี้นะครับทุกคน ห้ามนำทุเรียนเข้าในระบบรถไฟฟ้า โอ้ยเสียหลัก ทางออก3นะครับตลาดอตกเราไปตลาดอตกกันนะฮะ ทางนี้ดีฝ่าเดินสะพานลอยนะฮะ มีแอร์นะครับอากาศเย็น ใช้เวลาเดิน รอดใต้สถานีนะฮะรอดใต้ถนนนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวตลาดอตกกันนะครับวันนี้วัน เสาร์ที่14ตุลาคมนะครับ นี่ฮะ ห้าม ก็ห้ามนะฮะห้ามทุเรียนนะครับ ห้ามนำทุเรียนเข้าไปในรถไฟฟ้านะครับ เป็นกฎระเบียบครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ฝั่ง ขาออกนะฮะ ทางขึ้นนะครับเรามีบันไดเลื่อนนะครับไม่ต้องเดิน ทุนแรงไปได้นะครับทุกคน โอเคเราข้ามมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะฮะ อันนั้นเป็นฝั่งเดิมที่เราอยู่นะฮะนี่ฮะฝั่งนู้นนะฮะ แล้วเราก็เดินลงอุโมงค์นี่ฮะลงฝั่งครับอุโมงค์ฮะทางลง ตอนนี้มาอยู่ฝั่งทางออกแล้วครับเดินเข้าตลาดอตกนะ ไปเราไปเดินบรรยากาศในตลาดอตกกันดีกว่าครับผม ตลาดนี้ตลาดผลไม้นะครับ อ๋อนี่เลยครับ signature ทางตลาดนะฮะทุเรียนนะฮะทุเรียน โอ้ <laughs> หมอนทองฮะนี่ฮะ160ก้านยาวโอ้ ผลไม้มากมายเลยนะครับ แพ็คนี้ครับ450หมอนทอง นะฮะ บรรยากาศ เงาะโรงเรียนยังมีขายอยู่นะครับที่นี่เป็นเงาะสุราษฎร์นะเงาะสุราษฎร์มังคุดคัดพิเศษ เดินดูกันทั่วกันดีกว่าครับ จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะฮะ ฝรั่งก็มีแก้วมังกรนะครับนี่ฝรั่งกิมจู โลละ90นะครับฝรั่งกิมจู นี่ทุเรียนนะครับก้านยาว430ครับ นี่ทุเรียนทอดนะครับ540 180นะครับมีหลายราคา วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเดินฝั่งตลาดอตก.บ้างนะฮะนี่ฮะ มาดูบรรยากาศอัปเดตครับเดือนตุลาคมนะครับ ปี2566นะฮะ ผลไม้นะครับตลาดนี้ผลไม้เยอะนะฮะ นี่องุ่นครับ ลูกเบ้อเร่อเลยนะครับ เป็นขนมหวานนะฮะอันนี้ โอ้ร้านหมูกรอบนะครับหมูกรอบ ฝั่งทางนี้ก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าช่วงบรรยากาศเทศกาลกินเจครับ ร้านหมูสะเต๊ะนะฮะ หมูสะเต๊ะย่างร้อนๆเลยนะ
ก็อะไรนะคือตำมัน
ออกมาโซนข้างหน้านี้จะเป็น โซนขายอาหารนะ อาหารเจครับวันนี้มีแต่อาหารเจ ตอนนี้ก็เข้าช่วงเทศกาลกินเจเลยครับ น่าจะเริ่มพรุ่งนี้นะฮะกินเจ ตอนนี้อาหารเจกำลังเยอะนะฮะ นี่ครับผม มีม่วงหิมพานต์ครับนี่เป็น กุ้งอบแห้งครับปลาอบแห้งปลากรอบ
ป้าไปเจอพอดีป้าไปหลายครั้งไปเจอเขาป้าเอาหนังสือไทยเนี่ยไปฝาก
ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแล้วนะครับ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะฮะ เดี๋ยวเราเดินวนกลับไปทางด้านนู้นนะครับมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นโซนร้านอาหารครับนั่งกินนะ หรือข้าวขาหมูร้านนี้นะ เขาก็แกะ ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นหมูโบราณ โซนนี้ก็เป็นโซนอาหารเจแล้วนะครับ เป็นพวกเต้าหู้ทอดอะไรประมาณนี้ครับ เต้าหู้ทอดผัดหมี่ครับอาหารเจ เผือกทอดนะฮะ นี่ครับเผือกทอดนี่วางกระทะนี่ครับ แล้วก็มีร้านนี้นะร้านนี้ก็อาหารเจเหมือนกันนะครับ พะโล้เจนะนี่ โซนอาหารเจก็จะมีประมาณนั้นนะฮะ เราก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ กระยาศาสตร์นะฮะ140 บาท ก็มีขนมนะครับขนมหวาน นี่ครับขนมครับข้าวเกรียบ เดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ครับทุเรียนครับ นี่ฮะ480 บาทนะครับหมอนทองนะฮะ การยาว350นะครับ มะพร้าวถอดเสื้อนะครับอ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้นะฮะทุกคน เราเดินกลับมาโซนฝั่งผลไม้อีกแล้วนะครับ การยาวหมอนทองนะฮะ นี่จะเป็นส้มนะครับส้มสายน้ำผึ้งส้มแมนดารินนะฮะ มี ลำไยแก้วมังกรเงาะนะครับ โอ้ร้านนี้มะม่วงฮะมะม่วงสีทองเลยนะครับ โอ้โซนผลไม้ฮะไม่รู้ซอยอะไรนะครับ ทุเรียนเยอะนะฮะวันนี้ทุเรียนเยอะ ช่วงปลายปีก็ยังมีทุเรียนนะครับตอนนี้ประเทศไทย ทำทุเรียนได้ทั้งปีแล้วนะฮะ นี่ครับพวกปลาเส้นปลากรอบปลาแห้งนะฮะ นี่ก็จะเป็นเริ่มมาเป็น อาหารสดแล้วนะฮะตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารสดแล้วนะครับโอ้นี่ฮะมีทอดมันฮะ โอ้ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะ ปลากระพงนะครับ โอ้ทอดมันลูกชิ้น โอ้ดูปลานะนี่ราคาปลานะครับ180 200นะ โอ้ตัวใหญ่มากเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักนะฮะผักสด มันตลาด บรรยากาศตลาดอตก.ก็จะประมาณนี้นะในฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ กุ้งครับ กุ้ง450นะครับ800นะ กุ้ง ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
ไม่ได้ขี้เลยอะสิผมจะบอกให้เวลาอยู่ในรถอะไปไกลอะ
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยฮะ กุ้งปลาหมึกครับ มีแพ็ค โอ้โหแพ็คใส่ของมากเลย โอ้โหไซส์อย่างนี้โลเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ลูกไปเหรอครับ
โลละ800อ๋อครับผม
4 กิโล
4ตัวโลนะครับโลละ800ไซส์ใหญ่นะฮะ อย่างนี้ก็โลละ380นะฮะเนี่ย โอ้โหปูม้าครับ ดูมือฮะตัวเบ้อเร่อเลย ปูม้าอย่างนี้เท่าไหร่พี่
550
โลละใช่ไหม โลละ500นะครับตัวใหญ่สุดยอด ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับตลาดนี้ ของสดนะครับ ตลาดอาหารสด อาหารทะเลสด นี่ครับปลา โอ้นี่กุ้ง โอ้โหไซส์ ดูมือฮะไซส์ใหญ่จริงๆฮะ ราคาน่าจะประมาณกันฮะ โอ้อย่างนี้โลเท่าไหร่พี่กุ้ง
600
โลละ600อ๋อครับผมอย่างใหญ่ๆอย่างเงี้ยพี่
พันกว่า
พันกว่านะฮะ อย่างนี้กี่ตัวโลครับ3ตัวโลนะฮะพันเท่าไหร่นะฮะ 1,200โอ้ครับผม นี่ฮะ3ตัวโลนะครับ โลละ1,200นะทุกคนที่ตลาดอตก.นะฮะขอบคุณมากนะครับพี่ นี่ปลาหมึก ว้าวตัวเบ้อเร่อเลยฮะปลาหมึก โซนนี้ก็เลยโซนตลาดผลไม้นิดนึงฮะอยู่ข้างในจะเป็นทะเลสดฮะ โอ้ปู นี่เป็นปูยังเป็นอยู่นะฮะปูเนื้อนะฮะ อันนี้ปูเนื้อปูไข่ครับ โอเคนะฮะ ตัวใหญ่ครับผม นี่ โอ้โหปลานะครับไซส์ใหญ่มาก โอ้ยดูตัวนั้นฮะ ใหญ่จริงครับผม
กินเจคงไม่กิน
ตัวใหญ่ๆนั้นปลาอะไรพี่
ปลาเก๋าครับ
ปลาเก๋านะครับ ขายยังไงพี่ปลาเก๋า
ปลาเก๋ายกตัวหรือว่าแล่เนื้อครับแล่เนื้อโล950นะ
อ๋อครับผมไปยกตัวครับ
ยกตัวนี่550
550อ๋อครับผม
แล้วก็มีเก๋าแดงเป็นเมสซี่หลบสิ
อ๋อครับผม
ข้างบน
อ๋อ
โล1,800
1,800นะครับอย่างนั้นครับผม
นู่นเป็นเนี่ย
ที่อยู่ในตู้นะฮะครับผม
ของทะเลน้ำมันนะ
โอเค ครับผมขอบคุณมากนะครับพี่ ปลาเก๋านะครับตัวใหญ่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น นี่ครับของแห้งฮะ แปรรูปเป็นอาหารแห้งครับพวกกุ้งปลาหมึกฮะ แล้วก็มีปลาสลิดนะครับผม บรรยากาศตลาดอตก.นะฮะประมาณนี้นะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นผักสดนะครับ ผักสดเขียวๆนะฮะ ส้มนะครับตรงนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วคลิปหน้าพาไปเดินที่ไหนนะครับติดตามชมนะครับผมกินเที่ยวนอนออนทัวร์นะครับ วันนี้ปิดคลิปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ